The Parking Lot ลานจอดรถพิศวงงงงวยต้อนรับเข้าสู่ช่องBosChooสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนครับ อย่างที่บอกไปครับ นี่คือเกม Parking Lot เป็นเกมที่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ลานจอดรถแห่งหนึ่งซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าที่นี่เนี่ยคือที่ไหนนะครับ และเราเป็นใครนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่า The Parking Lot เนี่ยจะมีความน่ากลัวระดับไหน กด play ให้หารถของเรานะครับ รถของเราอยู่ที่ไหน นี่คือเป็นปัญหาหลักของเราเลยนะครับ ก็คือจอดรถแล้วก็ไม่รู้ว่า เราเนี่ยจอดรถไว้ที่ไหนนะครับ โอ้โห แสดงว่าเป็น คนขับรถมือใหม่นะครับจำรถตัวเองไม่ได้ เขาบอกว่าให้กด K เพื่อที่จะ use กุญแจรถนะครับ หรือว่าใช้กุญแจรถ ก็เหมือนว่ากดให้มันติดๆใช่ไหม ไอ้นั่นไง นั่นไง นั่นไง อยู่ฝั่งนู้น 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 โอ้โหจำไม่ได้ได้ยังไงเนี่ย มันแบบมันควรที่จะจำได้มากเลยนะไอ้ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น ติ๊งหน่อง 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 เออ กูกดรัวๆเลยแล้วกัน ถ่านหมดไหมถ่านหมดไหม ไหนวะ อ้าว เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ฉันสาบานได้เลยนะว่าตะกี้มันอยู่ตรงนี้ เออ ก็จริงนะครับ อ้าว ไปอยู่ฝั่งนู้นได้ยังไงวะ อย่าบอกนะว่านี่คือรถผีสิง ไม่นะ มันต้องไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ไปครับ ไอ้คันไหนวะ คันไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ไอ้เชี่ยหายไปอีกแล้ว ต้องมีใครสักคนหนึ่งแกล้งฉันแน่นอน เอาแล้วไง มึงเล่นกับกูใช่ไหม ไก่แค่จอดรถเนี่ย มันจะไปยากตรงไหน อ๋อ ไม่ใช่ จอดรถไม่ยาก ไอ้จำมาดิ ยาก โอ้โห ใครอะ ใครตรงนั้นน่ะ ไม่ตลกด้วย เฮ้ย แล้วยังไง เอากุญแจกูอยู่ตรงนู้น รถกูอยู่ตรงนู้น แต่อะไรอยู่ตรงนี้ เอาไงดีครับ สำรวจก่อนแล้วกัน อ๋อ มี รั้วนะครับ ตรงนี้พังลงมา แล้วในนี้มีอะไรหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะครับ เปิดไฟได้ไหมอะ ไม่ได้ Objective ของเราเหมือนเดิมครับ Find your car หารถของตัวเอง โอเค งั้นเดี๋ยวผมวิ่งไปทางนั้นเลยแล้วกัน เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยตัวชิ้นอะไรเนี่ย อยู่ได้คุณตาย อยากลองอีกครั้งหนึ่งไหม <laughs> คุณอยากลองอีกครั้งหนึ่งคืออะไรอะตะกี้มันตัวมันเริ่มเทิมเลย โอ้โหตะกี้เรายังมองเห็นหน้ามันไม่ชัดนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรา พยายามไปที่รถเราก่อนแล้วกันนะครับ จี๊ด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  จี๊ดจี๊ด จี๊ดจี๊ด จี๊ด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  จี๊ดจี๊ด มันล้อหลอกเรามันล้อหลอก มันล้อหลอกกับเรา มันจะเริ่มแย่ตรงที่ไฟมันกระพริบรัวๆใช่ไหมโอเค แล้วก็เมื่อกี้ผีมันเกิดแถวๆนี้นะครับไม่รู้ว่าผีหรือเปล่าแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผม จะลองอ้อมไปแล้วกัน อ้อมไปฝั่งนี้แล้วกัน เอาแล้วเอาแล้วมันไล่ล่ากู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 มันเข้าไม่ได้หรอก มันเข้าไม่ได้หรอกถ้าได้ก็โกงแล้วอะไรอ่ะ มึงทะลุกำแพงได้ยังไง กูไม่ยอม ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้ครับเมื่อกี้ช่างโกงซะเหลือเกิน อย่างนั้นมึงก็ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องมีที่ให้กูแอบหรอก วาร์ปมาฆ่ากูเลยไหมแบบนั้นน่ะ โดนเรียงโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว อูลาลา พี่ชายมึงเป็นตัวอะไรเนี่ย เชี่ยกูลงลิฟต์ได้หรือไม่ลงลิฟต์ได้หรือไม่ ลงลิฟต์ได้หรือไม่ ลิฟต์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  เฮ้ย เฮ้ยกูรอด กูรอดได้ยังไงเราต้องรีบออกมาจากที่นี่ แล้วรถกูอยู่ตรงไหนล่ะ I need to turn the power before using the elevator โอเคเราจะต้องไปเปิด power เลยครับ ไปเปิดไฟก่อนซึ่งมันอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ค่อยมาใช้ลิฟต์ฝั่งนี้นะครับไปลุย โอ้โหเพียงแค่วิ่งหนีเรื่อยๆเราก็รอดนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยเรา แบบว่ายอมใจไงแบบกะหาทางรอดแบบชิวๆ ไม่ชิวซะแล้ว เปิดไฟเลยครับวิ อะไรอ่ะ มีรถมาจอดอยู่ตรงนี้คืออะไรครับมีรถมาจอดเต็มเลย เหมือนโอ้โหมันมารอชนเราหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ใช่ไหม เอาแล้วรถผีสิง รถผีสิง กูรีบไปดีกว่า กูจะโดนชนไหมเนี่ย เสียว อย่านะอย่าเด้อ อย่านะ อย่านะ โอ้โห แก๊งรถผีอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยหมดแล้วกูลงลิฟต์เลยแล้วกัน ฉันเหมือนฉันได้ยินบางอย่าง เรียบร้อยมึงชนลิฟต์กูไอ้เวน กูจะต้องหาทางอื่นลงมาจากที่นี่โอ้โห กูจะไปยังไงดีวะแม่ง จะฆ่ากูอย่างเดียวเลยลงทางไหนวะอันนี้ได้หรือเปล่าเอ้ยนี่ไง นี่คือทางลงที่ จริงๆก็คือทางขึ้นที่รถขับขึ้นมานะครับโอเคลงมาทางนี้แหละ มันจะมีตัวไหนไล่ฆ่ากูอีกไหมเนี่ยเฮ้ยมีรถอยู่คันนึง ไม่น่าเกี่ยวกับเรา อ้าวหมดแล้ว มีรถอยู่คันเดียว อ๋อลิฟต์ไง ลิฟต์ อันต่อไป หวังว่าไอ้รถคันนั้นน่าจะไม่เกี่ยวอะไรกับเรานะ แหมแต่มึงจอดรถซะเด่นเลยนะ แบบจอดแบบใช่เลยอะ อ้าวลิฟต์เหมือนจะพังอ้าวโหเอ้ยแค่ไก่แค่รถขับชนมึงลิฟต์พังเลยเหรอ ตรงนี้มันจะมีทางลงอีกนะครับ แต่ว่ามัน ขับลงไปไม่ได้ อะไรเนี่ย Is that what I think it is นั่นมันสิ่งที่ฉันคิดไว้หรือเปล่านั่นรถเราหรือเปล่ากดเคสิไม่น่าใช่ เข้าไปเลยแล้วกัน โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยได้ทางซ้ายขึ้นว่าได้คือเหมือนกะจะบอกว่าให้กูยังไงกูก็ตายใช่ไหม เล่นเพื่อตาย